จงเตือนตน สอนตนด้วยตนเองอยู่เสมอๆว่าเราปฏิบัติเพื่อละ โลภ โกรธ หลง การจะให้ใครๆ มายกย่องว่า เราเก่ง เราดี อย่าให้มีในจิตใจ หากมันผุดขึ้นมา ก็ให้ละมันเสีย ด้วยการรู้เท่าทัน การมี การเป็น ไม่ใช่เป้าหมาย มุ่งละกิเลส โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ตัวมานะ ที่ชอบเปรียบเทียบกับคนอื่น จับผิดคนอื่น ออกจากจิตใจ โอวาทธรรม หลวงปู่มั่น ภูริทัตโต
หมอกจางๆและควัน คล้ายกันจนบางทีไม่อาจรู้ อยากจะถามดู ว่าเธอเป็นหนึ่งหมอกหรือควัน หมอกช่างงดงามและทำให้เยือกเย็น แสนจะเย็นสบายเมื่อยามเช้า ถ้าเป็นควันไฟ ถึงจะบางเบาหากเข้าในตาเรา คงจะทำให้เสียน้ำตาเธอเป็นยังไงฉันอยากรู้ เพราะฉันดูเธอไม่ออก ยังคงไม่เข้าใจ บางทีเธอเป็นฉันหมอกขาว และบางคราเธอเป็นเหมือนควัน ฉันนั้นช่างไม่มั่นใจ เพราะที่ฉันต้องเสี่ยงกับควันไฟ จะเตรียมตัวและเตรียมใจ ถอนตัว เพราะว่ากลัวจะเสียน้ำตา